เดี๋ยวแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
มึงแดนระเบิดดิ
มารีรู้จัก
ไอ้
เรื่องนี้เลย
เปล่าไอ้
ไอ้เหี้ยปิดปากพูดเลยเว้ยไอ้เหี้ยมันก็ปิดอย่างงี้เลย
กูบ่นเล่นได้ไหมเนี่ย
เจอกันอยู่โรงเรียนแล้วเว้ยไอ้เหี้ยแดน
ไม่ได้ กูจะฆ่ามึง
เกิดคลิปซะด้วยเนี่ยเล่นในน็อกเลยไอ้เหี้ยเล่นในคอมด้วยกูเนี่ย
สัตว์ไม่เถอะ หน้ามึงฆ่ากูไม่ได้หรอปะคำ
จริงเหรอ
เล่นในคอมเล่นในคอมอ่ะ
ใช่เล่นในคอมเล่นในน็อกไอ้เหี้ยน็อกกระจอก
เอ้า
ขอโทษ
ไม่เกมเอ้ากูทำไมกูทำเคสเสร็จวะ
เอ้า
เฮ้ยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเฮ้ย
แต่
ทำไมกูทำเคสเสร็จเร็วจังวะ
โอวิซ่าทีวีโอวิซ่าทีวีเหรอโอวิซ่าทีวีเหรอ
จะรู้ด้วย
พี่บูมเหรอพี่บูมเจอพี่บูมเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
สีเหลืองสีเหลือง
โปรเหี้ยว่าด่านนี้มีโปรกูยังไม่ทำมันภารกิจแรกเสร็จเลยไอ้เหี้ยภารกิจเสร็จหมดเลย
เหลือง
กูอยู่กับสีเหลืองเนี่ยกูอยู่กับบักดีโอเนี่ยยืน
ไม่
บักเดียนมึงมัน
อยู่กับมันเลย 2 ต่อ 2 อ้า
นั่นน่ะ
อ๋อมึงเรียนอ๋อ
ตายอยู่ไหนเดี๋ยวตายอยู่ไหน
เอ๊ะ
กูรู้แล้วว่าไงเป็น
ตายอยู่ห้อง
สีเหลือง
จุ้ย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 
ซ่อมไปซ่อมไปซ่อม
มันอยู่ห้องเขามัน บักที่ฆ่ากูมันอยู่ห้องนี่ห้องเหี้ยอะไรวะ
อุ้ยคอขาด
ลงรอบเดียว
อ้าวสีม่วงเซต เซตป่ะนี่
บอกว่าสีเหลืองสีเหลือง
เอา
ใช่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 
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยมีโป
โอ้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยสีเหลืองโป
ว้าว
โอ้ยเหี้ย
ดะไอ้
รีบ
ฟูพูดดีฟูดี
ฮะ
ฟู พูดดีพูดดีดามดามดี
โป
มันพิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้
มันใช้ไม่ได้ยังพิมพ์ไม่ได้มันยังพิมพ์ไม่ได้เลย
ดามดี เปิดหน้ามันพิมพ์ได้
สัตว์
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยน่า
โอ้แม่งโห มึงต้องฟ้าโหวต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 สีเหลือง
ไอ้เหี้ย
มันกดมันบ่ทัน
เฮ้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยมันโป ออกออกออกไอ้เหี้ยออกออกออกเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง วิธีเดียวเหรอไอ้เหี้ยนี้โป
อ๋อ เหี้ย ตามมาเอง
โคตรไอ้เหี้ยโคตร
เหลืองก็อีโอ
เหี้ยเลย
นี่โปนี่โปนี่โป เหี้ยเจอโป
สีเหลือง กูอายุคือคุณกูเพิ่งเล่นแม่งคุยแล้วนะแม่งกูเลย
เออเครียดแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ งั้นขอบอกแค่นี้นะ
บอตาหนึ่งก่อนตาหนึ่งก่อน
เออ ได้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 มาเลยมาเลยตาหนึ่งตาหนึ่ง
อยู่ให้กูปาดคอก่อนดีวะเพื่อน
กูยิ้มแล้วกูยิ้มแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนี้ไม่แดน
โอพี่ฟู
ต้องเป็น เดี๋ยวเชื่อมันไอ้เหี้ยเชื่อ
เดี๋ยว
ตัดไฟตัดไฟแต่
มันกับมัน
ไอ้เหี้ย skill กันตอแหลสุดยอดเลยเว้ย
ต้นลมเจ้ากู
เชื่อกู
โหวตกูงั้นโหวต
เชื่อกู
skip แล้วกันงั้นกูโหวต skip แล้วกันนะพวกเหี้ย
เอาบักเดียนบักเดียน
ใครว่าซูก้าซูก้าซูก้าอ๋อไอ้เหี้ยแดนไอ้เหี้ยแดนสกิททีวีเหี้ย
ไม่มีใครตาย
เอาชื่อเขาเจ้ามาใส่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเล่นลิ้นเนี่ย
ตายกูเอากูก็จะมาใส่
แมว
เกาะกระแส กระแส <laughs> ทีม
กระแส
สเกิร์ต
กู
เกินจุย
ทำเคสผลหมดแล้วเนี่ย
เออกูก็เสร็จแล้วจุยมาสแกนด้วยกันมาเอา
ก็ไป
เอาชนะชนะชนะ
อ่า
อย่างน้อยก็ชนะแล้วกัน
ทำไมชนะวะ
อีอีเบียอีอีเลย
เราไม่ได้เป็นทั้งสี่คน
ไม่เป็นเราแล้วเราไม่ได้เป็นโอโฆษณา <laughs> โฆษณาทีม
เก่ง ร้องเพลงอีกแกกูจะร้องให้ฟัง
เก่งไหมล่ะ
โปรดมองกันตรงที่หัวใจ
หัวควย
หัวแดด
ไหน กูรำคาญเพลงนี้กูจะโหลดกูจะไปกด report เพลงนี้อยู่
กูรำคาญมึงกันแหละพี่แดน
ถ้ามันไม่มีก็ไม่ร้องหรอกเว้ย
ครับครับครับผมเข้าใจนะพี่
อ๋อแล้วเอง